ส่วนตัวผมชอบเล่นของเล่นชอบออกแบบชอบเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบงานศิลปะ ภาพรวมๆคือมันมาจากความชอบที่เราชอบเล่นของเล่นนะฮะครับ สำหรับหลายๆคนที่ยังอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าบ้านหุ่นเหล็กมาก่อนเลยก็ได้นะครับ เดิมนี่เราไม่ได้เปิดให้คนเข้ามาดู มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือคนมาขอดูงานเรื่อยมาดูมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแสดงว่าคนสนใจก็เลยเอาบ้านเรามาทำเป็นให้คนเข้ามาเที่ยวซะเลย ก็มากกว่า50ตัวครับตัวใหญ่ๆแล้วก็ตัวเล็กๆอีกต่างหาก ส่วนมากมักจะเป็นหุ่นต้นแบบที่ผมทำชิ้นแรกๆเกิน 80% คือหุ่นที่เราไม่ได้ขายเราเอาไว้ให้คนมาดูมาถ่ายรูปแล้วก็เป็นต้นแบบของผมเองผมอยากให้มองงานเหล็กคือมันเป็นงาน handmade แล้วก็ถ้าเราสามารถ สืบทอดให้มีคนรุ่นหลังทำแบบเราได้แล้วก็ยังคงสภาพน่าจะโอเคครับ คือบ้านหุ่นเหล็กก็เราเปิดให้ชมทุกวันแล้วก็ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น เราตั้งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองถนนสายเอเชียนะครับหลักกิโลเมตรที่ 56
เที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 